สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ พวกเรากำลังจะเดินทางไปเอา สตังค์นะฮะ เดินทางไปเอาเงินจากยูทูบก้อนแรกในชีวิตนะเนาะ ก็ดีใจอะเนาะก็ประมาณ10 กว่าล้านบาทนะแต่ตอนนี้เราต้องมาปริ้นเอกสารก่อน เราอยู่ที่ร้านปริ้นเอกสารบักปรอบ ฮะ
ส่งเอกสารให้เขาได้
ก็ เดี๋ยวรอดูนะเงินก้อนแรกใน YouTube เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สาขาของ Western Union แล้วก็เอาเงินออก ก็ดีใจอันเนาะก็เงินประมาณ 40 กว่าล้านบาทอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาดาวคอนโด หมด
แม่เขามาปิ้น
เดี๋ยวรอ <laughs> พิมพ์เอกสาร
เลาะต่อเลาะต่อ
ไม่ได้เงินนะดูสิ
เลาะต่อ
ไอ้ตอนนี้จะพากูไม่ได้เงินนะทุกวัน เดี๋ยวเราไปดูเงิน YouTube ก้อนแรกอะนะก็10 กว่าล้านอะเนาะก็ทำมาประมาณ 5 เดือนติดตามก็แสนกว่าเนาะน้อยๆเองเกือบรถตำเมื่อกี้นี้คนก็คิดเอาผมไม่ได้โมนะบักปรอบผม อยู่นี่ก็อ่านไปเอกสาร
โอ้ยอย่างนั้นเออ
ปินได้ ฮะ นะเราก็อยู่ที่ดอนนู ตอนนี้บักปรอบ ไปเดินทางไปเอาสตังค์กัน ท่านผู้ชม เงิน YouTube ก้อนแรกในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนมีความฝันจงทำมันดูสิหน้าคือปอบนี่อยากมาแทกกับคนหล่อ คนหน้าคือปอบเนี่ยนะท่านผู้ชมดูสิ
อีกแล้วครับ
เขาอัดเอกสารก็มาอัดนะไอ้นี่นะ
เขา ไม่ได้ปิ้นครับ
เถียงกันเรื่องปิ้นเอกสารนะไม่ได้เงินแหละมื้อนี้ ไอ้โทนี่ได้เงินแล้วเหมือน จำก้อน500,000ไหนโทนี่ นะผมก็จะเอาไปแจกคนจนสัก3 ล้านนะ ก็ผมรวยอะครับแต่ละ <laughs> เงินซื้อขนมกินว่ามีเสมอนี้สำหรับใครที่แบบมีความฝันอยากทำ YouTube อะไรแบบชอบงานนี้จงทำครับทำให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่า ถ้าคุณใส่ใจพอมันทำประโยชน์ให้คุณได้อะ พูดง่ายๆขอให้กำลังใจพวกคุณนะนี่พวกเราก็เดินมาที่ ร้านอัดเอกสารนะท่านผู้ชมดูสิบักกรอบฮะ ก็นะก็ผมจะไปเอาเงินนะต้องอัดเอกสารก่อน ดูสิ ก็รวยอะครับผมจะไปเอาเงินประมาณ20 กว่าล้านนะ ทำไมไม่เหมือนกันนะตอนนั้นก็40 ล้านตอนนี้ก็10 ล้าน ไม่ตรงเลยไม่ตรงเลยบักปรอบ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเอาเงินอ่ะนะดูสิเงินอยู่ในมือผมอ่ะนะ <laughs> เดี๋ยวไปถึงธนาคารมันจะไม่เห็นนะ บักปรอบนี่ท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะลืมห้อยหลวงปู่เข็มมาใช่ไหมเนี่ย ธนาคารเขา เรามา ช่วงบ่ายๆเนาะเขาออกไปสแต็กเขาเมื่อแล้วบักปรอบ กูไม่ได้เงิน เดี๋ยวรอเขากลับมา ธนาคารก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเอาเงินอีกที ประมาณช่วงเย็นๆนะเนาะ ดูท่านผู้ชมคนหมดปัญญานะ นั่งอยู่นั่น ดูสิ พี่ชายของผมนั่งหมดปัญญาอยู่ท่านผู้ชม ผมก็มาเอาเงินเลยนะ คือ ปกติมันได้นานแล้วนะ เพราะว่าทาง พนักงานผมทำกวนตีนไง เขียนนามสกุลบ่ถืกเด้อเลย มาเอาอยู่ฮานอย เวสเทิร์นยูเนียนสาขาเล็กเนาะก็ดูกันว่ามันจะได้ไหมท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ได้คือเงิน4 ล้านแห้งว่า ผู้ชมดู ก็เงินผมอะนะผมก็หาเองอะนะ ฝึกอะนะดึกใส่ตาใครก็ตายอะนะเงินระดับนี้เนาะโอ้โหดูสิ เงินนี้ไงนี่ไงท่านผู้ชมดูสิ10 กว่าล้านอะนะ
นี่ไงก็จะเป็น
10 กว่าล้านบาท บาทพ่อมันเงินที่ บักปรอบ นี่เนาะเงินที่ผมหามาด้วยตัวเอง เดี๋ยวเจอกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้บักปรอบด้วยนะ เพราะว่า ใครที่แบบมีความฝันที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ทำนะ เพราะว่า
ได้จริง
มันก็ได้เงินจริงอะเนาะ
คิ้วโก หน้ากลม ผมยาวต้องตาโอสาวบางโพนั้นก็จริงๆ